มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ้าว
4
แล้วหนูไม่ใส่จี้อะไรมาเลย เด้งมา
ตาฉันแล้ว
Double
2
จงขโมยหอกของเทพและหลบหนี
ขวา
สำเร็จ
ซ้าย
สำเร็จ
ขวา
หนีสำเร็จ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่ต้องการเลย
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุมดำ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างหลุมดำ Double
แล้วมันไม่ได้เลื่อนอะไรเลยเนี่ย
12 ได้พรจากพระเจ้า
อ๋อ
10 ตาฉันแล้ว 4
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุมดำ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างหลุมดำ
ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่นะ
ยึดเมืองได้แล้ว เลือกพื้นที่ที่จะติดตั้งหลุมดำ
สร้างแลนด์มาร์ค
Double
12 7 ตาฉันแล้ว 10
Double
2 9 ตาฉันแล้ว
มาถึงสายรุ้ง
11 ตาฉันแล้ว
Double
6
ถอย10ออก6
จงขโมยหอกของเทพและหลบหนี
ขวา
สำเร็จ
ซ้าย
สำเร็จ
ขวา
หนีสำเร็จ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
คุณมานะชอบนะ
10 ตาฉันแล้ว
Double
12
อะไรของมันเนี่ย
ติดคุกลอยฟ้า
อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
สุดยอด
ฮ่าฮ่าฮ่าเจอสุดยอดนักลงทุน
อืม